a n a n and and นะใส่ d เข้าไป and ก็จะเป็น and and hand นะอืม and sand l and เป็น land เนี่ยเวลาเขาเนี่ยเขาก็เวลาสะกดคำเขาก็มีหลักนะ ก็เริ่มจากคำง่ายก่อนนะเนี่ย and นี่ก็ได้คำหนึ่ง hand sand land dan and dad has อ่ะไม่มี s นะโทษที เอาใหม่ Dan เนี่ยเวลาเราเราก็ต้องสังเกตว่าตัวไหนมันมีแบบบางทีมันก็ติดมาอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องแบบเออน่ะอยู่กับตัวเองนะคะ มีสตินะ เออ ลงท้ายเสียงไหนก็ต้องเป็นเสียงนั้นนะคะ Dan and Dad had land and and sand อย่างเงี้ย Dan and Dad had land and sand แบบนี้นะคะอืมอ่า Dan and Sam Max and Ted อ่า Tax and wax land and sand อ่าแบบนี้นะ เสียง L ก็ออกเสียงเป็น L L L นะอันนี้ก็เสียง A ก็ a a a นะคะอืม